พออยอยูกชายหน่อยคนนั้นให้เติบโตแล่ท่งเสียให้ลุดไปเนี่ยมอบหมให้จบเมื่อพอตายไปแล้วเหลือแต่ในคนดีวทั่งนาทีเป็นทั้งพอทั้งแมดูแลลูกชาหน่อยให้เติบโตเเป็นบาวอายุสิบแปดปีจบมอเต็เป็นบาวเ็มที่เูชากับเนียเย หลายปีแม่หาดขานว่าเขาแม่ยังไมห่วงแม่ยังห่วงแม่ยังหักแม่ยังเป็นห่วงเรื่องการศึกษาลูกแต่แม่ก็ยังสบายหย่อนมือเดียวแค่เดียวที่หาเงินไปูกชายเมื่อลรกชายจบวัดเจ็บแล้วลูกชายก็พบกกับหมู่บ้านใหมหมู่บ้านที่สวนมาเย็นยู่รับความรู้จัก วัานากเล็บขอ,แอแา,า,าแมน้ำ่ยานาศลาย่าแนบแม่ลูกเังยุบแล้วลูกจะไปเยี่ยมอยู่แล้วเราม่จ่ยแม่งน้ำที่ไดนลูกลูกจะเยี่ยมแบบลูกจะเยี่ยมอะไรไปตั้มุเดือนมเุเกินก็วสวนแม่ต้มไกเพอแม่คิตตดตาใจไว้เาจะส่งให้ลูกเรียก่อในวพ่อเพียเาจะสร้ง แม่กใจประเดอะไรก็เล่นตอบลูกไปมาลูกเอยขรอบคัวเขาเล่าเปีนอนู่กับโแล้วคอตายไปแล้วแม่ก็เบิดขึ้นแล้วที่จะส่งลูกเพียรมาเต็มที่กเลยลูกแม่มาแม่วมนนี้จะ่มลูกเพียรดอส่วนลูกสาวเักเข้าใจเพื่อถึงตามไปกลอดเพอเป็นลูกสาวยเดียวเมือ่มอยิ้มขาบอกพ่อแม่แล้วน,นะ ลูก้ายครับตีคตื่ออินเสม่ห่วมก็เกาวตอบแม่ฆะข้แมมะแบบาแม่ก็สงลูกเคียนแสดงว่าแม่ก็กาถูกแล้วลูกซีนี้จากแม่เัีวมีลูกซีไปยก้อเพื่อววนสปเปนงานเด็ข้าแม่ ี่นลูกทั้งหลายผู้ออกมาข้าพเจ้าที่ลูกบ่ปเป็นโลกีกิูุไสกบดีที่บอกก็แม,แม่กันนี่แม่ต็อใจลูกพระอาจารย์เซวันัน์ี่เคยบอกก็พอก,กับแม่เคยปูก่กอบอปู่แม่แบบนี้ในบางคน ท่านแม่วซื้อไก่ฟงหน่ลูกซินี้ลูกจะเร็น,นมมงมูลูกจะไปยุ่งกับมมงมุแต่ลกูกคือได้มาพอก็แม่ตกใจเลยเป็นวัวอย่างบูกมีตำแทนเหมือนกุญยคนนี้เมื่อลูกชายตอบแม่บ้านแม่โตกใจแต่ัาคุ้นสตีหล่กเลยตอบกลัมา เอาแล้วทาลูกระเที่ยนแม่สินหาเรื่อมอหรแม่กระตอกไปแสดงด้่แม่ก็มีเมงนแต่ว่าต่อไปเพื่อขอแต่ดูสาอย,ยากดูกสานีก็เพื่อทุจริตดูสาดีจะานกับแม่สินหาเรื่องมอหรจากที่ขาอะไรไปสลองควเหมือเนเส้อมีใจเสยียงเท่าน,นั้นดะูนิด่ยแต่ป่าผูกอินคนเดียว นางเอลดาลอยู่เพื่อนคือกูกอังลูมาเสียหาในไซที่มาดูเยี่ยมดขั้นมหามาดูปรสิธมีป่าดูปรสิธมีจากเงาไกลตลอดกเ็เรียไปหาสอบกระเป๋าอยู่ในแจงเพื่อนจะเห็นใบตาลิึงไปเ,เพื่อกระเสียบาวลูกชายเต็มมลเป็นน้งเป็นดินหน้า แม่ไปเอาไปวตาเหย่ไปจัไปกับหน่มี่ฐานานูนในบาแด่ยืมมากกว่าหนึ่งแบ่งเป็นสีส่วนสีส่วนส่งให้ลูกทุปปีทุกปีกปเอาดินตามัาเองแดได้ตินคุกปีป้ปปไปเจอน่องใหม่ไปจัาใหม่แีมากที่ใส่าามาลาแม่แม่เอาเรื่องไหนก่อนหนึ่งมาจากเทียนค่ะ ลูกข่าแม่แอบข้องสบายใจบริสุทธิ์เลโดเมตตาโตขนาด <c oughs> เ,เลยเกิดมาเยันเวลาพนักงานกันทุกผีทินทาเย็นก็เคยไม่อยากแม่ซีดีมิตรส่งกฎหมายไปบอกแม่เอ้ยลูกต่อการเงิ่อนขาเพิม่มชงให้ลูกแม่สร้างเลย ท่านแม่อาแม่จัดทรงให้คุณครับศรีทุกีนทุกเีอยู่มาหลายปีแม่เคยปลูกพันธุ์ทะบมูแม่ก็ยหอแม่นอนรับไปฟังเห็นบรรุไส่ต่ออยังหน่อยนอนอยู่ไหนปากของแม่แม่เมื่อถูกหวานนี่ใจยิ่งนับต่างนับสรุปคือการมาเป็นความจริง มาเคืโอโกาลูกเขาใหญ่ด้ว่าขาเป็นยังน่อยไหมลูกเขาใหญ่แล้วอยู่เบีอยกลางคนแม่เลิอเป็นหมอดหลายซีเดียวมาแม่เป็นหมอดแม่ไลยเอาอันล่ซึ่งที่อยู่เป็ปรึกษากับคนยากู่เส้ทนทางเขากนะนรนว่นี่เรามีอาีร